สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว เออใช่ แต่งหน้า เอ่อ แต่งหน้า my everyday look นั่นเอง มันอาจจะดูแบบเฮ้ยเธอผิวขาวจัง แต่มันไม่ได้ขาวมากๆนะเพราะว่าอันนี้คือกล้องมัน พยายามหาที่ที่มันมีแสงมากที่สุดนะ โอเคค่ะ มาเตรียมผิวกันเลย ได้เริ่มจากพิต้าเซรั่มนะคะ จริงๆแล้วคนบางคนว่า เฮ้ย เธอไม่ควร ใช้ก่อนนะ แต่ว่าคืออิงต้องการผิวที่มันดูใสนะ โอเคค่ะ บีบเม็ดเท่าเม็ดถั่วนะคะรอเล่น แล้วก็เม็ด ทักเม็ดถั่วสามลูกอะ สามเม็ดนั่นแหละ แล้วคนอาจจะไม่เห็นว่าอิงแต้มหรือยังแต่ น่าจะเห็นอยู่นิดนึงนะคะเพราะอิงก็ เพิ่งก็ <laughs> โอเค มาเตรียมผิวแบบอันดับที่สองกันเลยบางคนงงหา แป้งตลับเหรอ ใช่แล้วค่ะ แต่มันเป็นฟองไดชา ของ Max Factor นะคะ ประกบให้มันดูแบบเนียนๆกระจ่างใสแล้วเหรอ พลิกกล้องให้เห็นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บ แล้วเขาตอนนั้นก็มาลงแป้งเสร็จแล้วนะ เอ่อ เองจะใช้ต่อไปขั้นต่อไปก็คือแป้งตัวนี้นั่นเอง Missy Selfie Selfie จะไปแต่งท่าแต่งหน้าเซลฟี่เหรอ ไม่ใช่ แต่นี้เนื้อมันจะเนียนมาก ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเสียงมันจะ ดังนิดนึง มันคือมันไม่นิด ฮ่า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 ตลกเนาะ แต่อิงมันจะไม่ใช้ตลับของมิสทีนนะครับ อิงจะใช้เป็นของ แบบนี้ แบบเออแบบนี้นั่นเอง โอเค ถ้าแบบบางๆ ทาแบบบางๆไว้ก่อนนะคะ ผิวจะได้ดูแบบ อิงคือตรงคนถามเฮ้ยจะลงเหตุไรฉันทำไหม รำคาญมากเลยคนนะ คนงาน นะคะผิวก็ได้ดูเนียนๆใสๆแล้ว นั่นขาวเลยอะ โอเคค่ะ มาเริ่มปัดแก้มกันเลยนะ เอ๊ะ มาบำรุงปากก่อน อึ๊บ ว้าย ได้เป็นของมิสซีบูการิน่าโยกะ อ่านไม่ออกก็ โอ้ยมันเป็นลิปมันลิปบาล์มฮะลิปบาล์ม <laughs> คือเองจะถ่ายอะไรก็ได้ลิปบาล์ม แต่ตัวนั้นอะเบบี้ลิปอะที่เองอาจจะไม่เคยโชว์นะคะ มันจะเป็นเบบี้ลิปเป็นเล็กๆนะคะแบบประมาณประมาณนี้ สีฟ้าชมพูอะค่ะที่ว่าตัวอักษรมันเป็นตัวชมพูสีชมพูแล้วก็ ตัวภายนอกก็เป็นสีฟ้า เอาอันครัช โอเคค่ะ เสร็จแล้วเนาะ มา ลงเขียนคิ้วเหรอไม่ค่ะไม่เขียนคิ้วนะคะแต่ฉันจะหลับเขียนคิ้วมา อืมมองขาหนักเลย หัดมุมไม่ดีแล้ว ใช้เป็นของเทลเทลมีนะคะ เทลมี ลงไปทำบอล ลงไปทำคิ้วเขียนคิ้วแต่มันจะเป็นบอนเซอร์แทน เดี๋ยวขอลงเสร็จก่อนนะคะทุกคนก็คงรู้ว่าต้องลงตรงนี้แต่อิงจะลงตรงนี้ไปด้วยเป็นโครงนะคะ ลงทุกส่วนที่มันเป็นแบบ ไอทุกส่วนแหละที่มันเป็นต้องลงโครง โอเคค่ะเดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนลงตรงนี้เลยนะคะ ขี้เกียจแล้ว เดี๋ยวแต่งข้างนึงให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสคริปต์แต่งให้เสร็จ ประมาณ ไม่ใช่บ้านแล้ว นะคะมันจะ ดูแบบกลมกลืน มีการใช้สีแดง แต่ใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลตัวสีน้ำตาลเข้ม ไว้ เห็นซะด้วย นั่นแหละ ทุกคนคงไม่รู้เรื่องเรื่องนี้แต่รู้เลยวันนี้ วันนี้ก็ได้รู้เลย ว่าอิงนั้นมีสระน้ำโอเค นะคะมันจะดูแบบเนียนๆแบบกลมกลืน มาเขียนคิ้วกันเลยขออภัยด้วยถ้าสมมติอิงยืนนานไปไปอิงของว่า ไว้เยอะจริงๆไม่เยอะหรอกสองสามอย่าง ไม่ไม่มากหรอกโอเคค่ะอิงจะมาเขียนแบบเขาเรียกว่า คืออันนี้มันจะเป็นสูตรครีม ครีมแบบนี้ เห็นไหมเนี่ย โอ้ย ตรงไหนเนี่ย นี่เดี๋ยวสบอที่ตรงแขนให้ดู ตรงมือ ฮึบนี่มันจะเป็นครีม ซึ่งไม่ค่อยไว้ใจแล้วนะตอนนี้ อ่ะแต่ไปรอให้อิงสร้างโครงสร้างให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอิงก็จะมาใช้โอเคตอนนี้มันเป็นโครงสร้างโครงสร้างที่สวยมากแล้วนะ คือคนไม่ใช่มีคนเป็นคิ้วอยู่แล้วแต่ เดี๋ยวฝนก็จะใกล้ตกแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวอีต้องรีบๆถ่าย ให้มันเสร็จเลยเร็วๆขออภัยด้วยนะคะปกติเขาแต่งหน้าเขาจะไม่ถ่ายนานมากสำหรับอิงแต่อิงชอบคนคนถ่ายนาน <laughs> โอเคค่ะเพราะว่าตัวเองจะเป็นคนมีปัญหา โอเคค่ะเดี๋ยวจะมาใช้เป็นของ China Shine Low Makeup อ่ะ Brushing ไม่อ่านไม่ออกนะคะตรงนี้คืออะไรมันมันอ่านยากเลย เมื่อกี้ใช้เป็นของ Lumenium Blueberry Ice Brown Pencil Wish I should Blueberry นะ บางคนก็เห็นได้โครงสร้างแล้วนะคะ แล้วจะมาปัดเบาๆ ปัดแบบนี้ มันดูเป็นโครงสร้างแก้ว โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะ ค่อยทาลิปหลังจากการแต่งสองครั้งเสร็จแล้วก็เฮ้ยจะไม่ แต่งตาเหรอ อ่าเดี๋ยวค่อยแต่งแล้วกันนะ เอ่ออิงจะมีการทิปแต่งหน้านะคะ ทุกคนคงเห็นนะคะว่าเฮ้ยตรงนี้มันจะเป็นสีแดงแต่ว่าตรงนี้ไม่เป็น แนะนำนะคะทิปคือ ใช้แต้มสีนะคะ แต้มสีเข้มกว่านิดนึง แล้วก็มาแต้มตรงที่ว่าเป็นเป็นสีขาวๆนะคะ ให้มันเหมือน แบบให้มันโดนตรงปนผมเลยอะค่ะให้มันจะได้ดูแบบ ว่าเราอะไม่ได้ คือว่าเราอะ ต้องพยายามให้มันกลมกลืน โอเค โอเคค่ะ เสร็จแล้ว แบบผมเลย อ้าว นะคะเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะได้เสร็จลงแล้วนะคะกับการ แต่งโครงสร้างนะคะลินเปมัดผมใหม่แล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันแต่งตากันเลยนะคะแต่งตาของอุงอิงก็เป็นใช้เป็นของไอตัวแป้งเมสซีนะคะเพราะอิงไม่มีสีแดงไม่ได้ใช้เนกเก็ตนะคะพาเลตของเนกเก็ตขี้เกียจเอาออกจากกระเป๋า เดินทางนะ เพราะเองมาจากสวีเดน ก็เริ่มทาปรุงเปลือกก่อนนะคะ ทาให้ครบทุกส่วนเลยด้วยซ้ำนะคะ เจ้าไม่ต้อง เพื่อให้มันดูแบบโอ้ยสีขาวไปแหละมันดูวอก ขาววอกนะคะ โอเค ตาเราก็จะดูตาเราก็จะดูแบบเฮ้ยมันดูแบบ สวยนิดนึงสวยขึ้น โอเคค่ะแป๊บนึงนะคะมาโอเคค่ะหลังจากกลับมาแล้วนะคะ ขออภัยด้วยนะคะว่าถ้าคลิปนี้มันยาวมากๆโอเคค่ะตรงตาก็ขาววอกแล้วใช่ไหมคะ เองก็จะใช้ตรงไอตัวสีนะคะของเทลมี เข้าไปจากกึ่งกลางของตาค่ะ ถึงหางตา ถึงหางตาก็จะดู amazing คือมันกลายเป็นไอ้เมื่อกี้ที่เป็น everyday look ค่ะจะไม่มีคิ้ว มี เปอร์อาจจะมีสีขาวๆด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่าการทาปากของอิงก็เป็นยังไงอันนี้ไปออกงานจะไปออกงานนะคะ ก็เลยต้องงั้นต้องใช้อิงจะใช้เป็นตัวนี้นะคะแต่ตัวแปรง ตัวแปรงของเนี่ยว้าย หุยหักไหมเนี่ย นะคะใช้ตัวนี้นะคะแล้วก็ใช้ตัวแปรงของมัน มากรีดที่คล้ายกันทำ V shape อะค่ะ แล้วก็ค่อยมา หลับตานะคะ โอเคค่ะหลังจากหลับตาแล้วนะคะจะมาเบนกัน ใช้ตัวแปรงนี้แหละเบนนี่ โอเคว่าใครกลับบ้านเดี๋ยวดูว่าเพื่อนกลับบ้านเนี่ยปุ๊บ โอเคค่ะตาก็จะดู สวยมากๆเดี๋ยวจะไปเติม การกรีดอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะกับการกรีดไม่ต้องกรีดขอบตามากนะเพราะว่าแบบเดี๋ยวมันจะดูแรงไปนิดนึงนะคะ โอเคค่ะอิงก็ได้แต่งตาเสร็จแล้วนะโอเคค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายเย้ กับคลิปที่นานมากๆเองจะเริ่มทาสีนี้นะคะของ Maybelline New York เอ้ไม่ใช่ L'Oreal Paris เฮ้ยของฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะรถมา โอเคค่ะมารีบๆ ไปฝนลงเม็ดเดี๋ยวเข้าห้องก่อนนะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ อ่ะถ่ายต่อก็ได้ รีบๆนะคะ นี่ก็อือ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ รีบๆเก็บของก่อนปึ๊บปึ๊บ รีบๆเร็วๆนะ ขออภัยด้วยนะคะว่าแสงมันจะดูมืดๆนิดนึง เดี๋ยวไปเปิดไฟข้างบนให้นะคะ นะคะหลังจากที่ทุกรีบ เป็นลิปทินไปนะคะ ก็จะมาทา เม้มปากกันนะ มันจะเป็นลิปสีสีแซ่บๆก่อน สีแซ่บๆแหละ แล้วก็จะมาทาของ Max Factor อ๋อลืมบอกว่าเป็นของเราเลย ไปละไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรพารีสี แป๊บนึง โอเคค่ะ ต่อเลยนะ ทาของ Max Factor นะคะ The Crush สีมาก สีสวยมาก อ่ะทาแบบนี้เลย คือเขาทำมา ให้ให้เราดูแบบ ทาข้างในทีนี้เลย อือฮึ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เป็นลุคที่ดูมหัศจรรย์มากๆปึ๊บมาปล่อยผมกันเลยวิ ว่าเจ็บผมแล้ว เมื่อกี้ปล่อยผมแบบ เฮ้ยทรง เฮ้ยทรงนี้ก็สวยเนาะ แต่ข้างหลังผมนี่ อืมเป็นกระจกเลยนะ คือผมเองก็ยังหยิกอยู่เนาะ พอเดี๋ยววันนี้ต้องไปสระผมอีก เห็นไหม มันยังหยิกอยู่จากเมื่อวาน เราจะยกกล้องนะคะ เราจะดูเวียนเวียนหัวก่อน อืมอืม อืมอืม อืม บายบายแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะ เอ่อเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะไม่ถ่ายคลิปนะเห็นไหม พรุ่งนี้จะไม่ถ่ายคลิปเพราะว่าเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวอาจจะถ่ายนิดนึงแต่ว่า ไม่แน่ใจเขาอาจจะเอาแท็บเล็ตเป็นสนน้ำปะ